สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่องสวนผักบางวาริสนะครับ อ่า พอดีว่าวันนี้ว่างนะครับ เย็นนี้ว่างไม่มีกิจกรรมอะไรที่ต้องทำในสวนนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้มา จะมารีวิวนะครับ ไออุปกรณ์ทำสวนชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับก็คือ ไอฝักบัวรดน้ำนะครับ ฝักบัวรดน้ำ หนึ่งพัน รูนะครับ ที่เราเห็น มีขายกันอยู่ตาม Shopee หรือในในใน Facebook นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ฝักบัวรดน้ำ หนึ่งพัน รูนะครับ อันนี้ผมซื้อมาใช้งานได้ประมาณเกือบเกือบจะปีนึงแล้วครับ ยังไม่มีปัญหายังไม่ได้ชำรุดเสียหายอะไรนะครับ อันนี้ก็ก็ทนอยู่ถือว่าคุ้มคุ้มกับราคาที่เราซื้อมาแหละครับ อ่าทีนี้เราจะมาดูก่อนนะครับว่าไอไอตัวตัวฝักบัวเนี่ยมันมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ มันมีอะไรจุดเด่นอะไรของมันยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ตรงตรงตูดของมันนะครับ ตรงตูดของมันจะเป็นก๊อก จะเป็นจะเป็นข้อต่อนะครับ ข้อต่อแบบสวมเร็วนะครับ แบบสวมเร็ว คือตอนตอนที่เราซื้อมานะครับ มันจะมีไอ้ตัวนี้ มันจะมาคู่กับไอ้ตัวที่ที่เข้ากับสายยางนะครับ ผมแกะก่อน อ่า เนี่ยครับ มันจะมา มันมันจะมาแบบนี้ นะครับ ไอ้ตัวปลายเนี้ยเราสามารถสั่งกับร้านเขาได้นะครับ ว่าเรามีสายยางสายยางขนาดไหนนะครับ เราก็สั่งสั่งให้เขาแถมมาเป็นเป็นขนาดที่เท่ากับสายยางของเราได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะแถมให้ทุกร้านหรือเปล่า แต่ร้านที่ผมซื้อเขาจะแถมในตัวนี้มาให้นะครับ ของผมสั่งมาเป็นหกหุ่นนะครับ เพราะว่าผมมีสายยางขนาดหกหุ่นอยู่นะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งที่มามากับกับฝักบัวนะครับ แล้วก็มันจะมีข้อต่อสวมเร็วตรงนี้นะครับ เราสามารถเอามาสวมได้เลยนะครับ เนี่ยเอามาสวมตูดของมันตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงตัวฝักบัวตรงด้ามมันมันจะมีไอ้ คล้ายๆกับมันจะมีเป็นวาล์วนะครับ เป็นวาล์วเปิดปิดน้ำได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยครับ มันจะเป็นวาล์วเปิดปิดน้ำตรงที่ด้ามฝักบัวเลยนะครับสำหรับใครที่ต่อกับอ่าเป็นเป็นก๊อกน้ำประปา หรือว่าพวกปั๊มน้ำอัตโนมัติอะไรพวกนี้ครับ เราจะได้ไม่ต้องเดินเดินกลับไปเปิดปิด อ่าน้ำที่ที่ก๊อกที่บ้านนะครับ อันนี้คือสามารถปิดจากตรงนี้ได้เลย ก็จะได้ประหยัดน้ำไปด้วยนะครับ เวลาเราไม่ใช้งาน แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นด้ามจับนะครับ ด้ามจับตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนยางอะครับ แล้วก็มันจะมีเขาจะทำเป็นเป็นเป็นดอกไว้นะครับ จับถนัดมือมากนะครับ อันนี้ไม่ลื่น เปียกน้ำหรือว่าหรือว่า เปื้อนโคลนเปื้อนอะไรเนี่ยเราเราจับได้ถนัดมือเลยนะครับ ไม่ไม่ลื่นเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาเป็นตรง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 ท่อตรงนี้นะครับ ท่อตรงนี้ไม่ใช่พลาสติกนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียม ไม่ใช่เหล็ก อลูมิเนียมนะครับ มันจะไม่เกิดสนิมในท่อนะครับ ตรงนี้ มันจะไม่เกิดสนิมในท่อ แข็งแรงอยู่ รู้สึกว่ามันจะมีสามสีนะครับ ในตามตามร้านที่เขาขายอยู่จะมีสามสีก็เลือกเลือกเอาตามตามแต่ที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ อันนี้ผมให้แฟนผมเลือกเขาก็เลยเอาเป็นสีชมพูมานะครับ ทีนี้ก็ขึ้นมาก็จะเป็นตรงส่วนของฝักบัวนะครับ ฝักบัวตรงนี้ข้างในนี้ ถามว่ามีอะไรไหมก็โล่งๆอย่างนี้เลยครับ อ่าโล่งๆอย่างนี้เลยครับ ไม่มีอะไรเลย นะครับ ก็จะมีไอเนี่ยหัวมันครับ หัวมันแบบนี้โล่งๆ แล้วก็ไอกันซึมนะครับ เป็นยางแผ่นยางกันซึมนะครับ ไม่ให้น้ำมันมันซึมออกมาตรง ตรงเกลียวนะครับ ตรงเกลียวของมันมีแผ่นยางกันซึม แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแผง เป็นเป็นเป็นตะแกรงไหมหรือว่าอะไรไม่รู้ที่มันมันที่น้ำมันออกครับ ที่เขาบอกว่า หนึ่งพัน รู หนึ่งพัน รูก็คือตัวนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าถึง หนึ่งพัน รูไหมนะ เดี๋ยวว่างๆผมจะมาทำคลิปนับไอ้นี่ดูว่ามันจะครบ หนึ่งพัน รูไหม แล้วก็ตัวครอบมันนะครับเนี่ยตัวครอบมัน เราใช้งานก็คือประกอบมันเข้ามาอย่างนี้นะ นี่ครับ ประกอบมันไว้ข้างในแบบนี้ แล้วก็เอายางกันซึมตรงนี้ ใส่เข้าไปครับ เอาตัวนี้มา แล้วก็หมุนครับ มันจะเป็นเกลียวนะครับ เกลียวหมุนหมุนเข้าไปเลยครับ อ่ะหมุนเข้าไปจนแน่นนะครับ ทีนี้น้ำมันก็จะจะไม่หยดออกมาทางนี้แล้ว มันจะออกมาทางนี้อย่างเดียวนะครับ ตรงไอ้ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงที่จะต่อเข้ากับสายยางตรงนี้มันเป็นมันเป็นข้อต่อสำเร็จมาแล้วนะครับ ไม่ต้องไปดัดแปลงอะไร แค่เรามีสายยางกับข้อต่อตัวนี้ก็คือ มันจะเป็นมันจะเป็นตัวตัวรัดเข้ากับสายยางนะครับไอ้เนี้ยมันจะรัดเข้ากับสายยางเลยนะครับ การประกอบก็คือ เอาสายยางมานะครับ สายยางมาเส้นหนึ่ง เอาตัวนี้ออก เอาตัวนี้ออกแล้วก็ใส่เข้าไปในสายยางอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยใส่เข้าไป มันจะมีมันจะมีตรงนี้ฮะ อ่า สายยางสายยางที่เรามีต้องพอดีกับกับไอตัวกับกับช่องนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเรามีสายยางหนึ่งนิ้วแล้วสั่งอันนี้หกขุนเข้ามามันจะใส่กันไม่ได้นะครับ ใส่เข้าไปให้สุดนะครับ แล้วเราก็หมุนเกลียวนี้ไปให้แน่น หมุนให้แน่น ทีนี้สายยางก็จะอยู่แล้วครับ มันจะไม่ออกแล้ว ก็เอามาต่อเข้ากับเข้ากับเนี่ยข้อต่อของเขานะครับ อ่ะทีนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ฝักบัวรดน้ำ หนึ่งพัน รูของเราก็จะพร้อมใช้งานนะครับ มาถึงตรงนี้ มาถึงตรงนี้ผมก็มีข้อ ข้อ ข้ออะไร ข้อแนะนำแล้วกันนะครับ ข้อแนะนำให้เพื่อนๆนิดนึงนะครับว่า ฝักบัวรดน้ำตัวนี้นะครับ มันจะทำงานได้ไม่ดีนะครับ ถ้าแรงดันน้ำเรามีไม่มากพอนะครับ เหมือนของผมใช้เนี่ย ตัวที่ผมใช้ผมต่อกับ ต่อกับปั๊ม ปั๊มน้ำนะครับ ขนาดหนึ่งแรงนะครับ ผมไม่รู้ว่าปั๊มหนึ่งแรงเนี่ยมันจะให้แรงดันน้ำกี่บาร์นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันให้แรงดันน้ำมากี่บาร์ แต่คือผมต่อ กับปั๊มน้ำขนาดหนึ่งแรงเนี่ย คือมันจะได้ละอองละอองฝอยที่ที่ที่ละเอียดมากนะครับ แล้วก็มันจะพุ่งไปไกลมากประมาณเกือบเกือบสามเมตรได้นะครับไอ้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 น้ำที่มันออกจากฝักบัวเนี่ย มันจะพุ่งไปประมาณสามเมตร แล้วก็เป็นละอองฝอยที่ละเอียดมากนะครับละเอียดมากๆถ้าแรงดันน้ำไม่ถึงมันจะเป็นยังไงนะครับ แรงดันน้ำไม่ถึงน้ำมันจะไม่พุ่งออกมานะครับ มันมันมันจะไหลออกมาแล้วก็จะย้อยย้อยลงมาตรง ตรงหัวฝักบัวตรงนี้นะครับ จะย้อยลงมา เดี๋ยวตอนตอนหลังหลังจากอธิบายตรงนี้เสร็จเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะจะจะถ่ายตอนที่ใช้งานจริงให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าต่อจาก ปั๊มน้ำหนึ่งแรงเนี่ย มันจะได้มันจะได้แรงดันน้ำขนาดไหน มันละอองมันจะฝอยมันจะฟุ้งสวยงามขนาดไหนนะ อ่าแล้วก็อีกอีกข้อหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆใช้คู่กับสายยางสายยางสีฟ้าแบบนี้นะครับ สายยางการเกษตรสีฟ้าแบบนี้นะครับ มันจะมีข้อดีของมันอยู่ก็คือหนึ่ง ไอ้สายยางพวกนี้ถ้าเราทิ้งอยู่ในแปลงนะครับ ตากแดดตากฝนนานๆเนี่ยสี่ห้าเดือนหกเดือนหรือเป็นปีเนี่ย มันจะไม่กรอบนะครับ มันจะไม่กรอบมันมันมันจะไม่แตกไม่ไม่พับนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่ได้มาขายของ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้มีค่าค่าโฆษณาจากเจ้าของแบรนด์อะไรทั้งนั้นนะครับเผื่อผมบอกเผื่อเพื่อนๆจะใช้นะครับสายยางพวกนี้ถ้าเราอยู่ในสวนเนี่ยเราขี้เกียจจะเก็บนะครับ ก็ทิ้งมันอยู่ในสวนได้เลยนะครับ มันไม่แตกนะครับ พันกันมันก็มาบิดออกมา มันคล้ายๆกับซิลิโคนนะครับ ไม่ใช่ยางนะครับ มันไม่กรอบไม่แห้ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของสายยางตัวนี้ก็คือ เวลาเราทิ้งมันอยู่กลางแดดนะครับ ปกติถ้าเป็นสายยางขาวสายยางใสทั่วไปเนี่ย ด้านในสายยางมันจะเกิดตะไคร่นะครับ ตะไคร่น้ำสีเขียวๆเกาะตามขอบสายยาง พอเราเปิดน้ำมันก็จะไหลออกมาตามน้ำอะไรพวกนี้ แต่ตัวนี้มันจะไม่เป็นนะครับ มันมันมันจะสะอาดเลยนะครับข้างใน พอมันเป็นตะไคร่น้ำเสร็จทีนี้เวลาเราใช้กับคู่กับฝักบัวเนี่ย ตะไคร่มันก็จะมาเกาะ จะมากองกันตรงนี้นะครับ เวลาเราเราเปิดน้ำเนี่ยมันจะมากองกันตรงนี้ทำให้น้ำไม่ออก เราต้องมานั่งแกะนั่งล้างนั่งอะไรทั้งวันนะครับ นี่ผมใช้มาจะปีนึงแล้วผมเพิ่งแกะแกะ เอาทรายออกอย่างนี้เศษทรายเศษอะไรออกแค่สามสี่ครั้งเองครับ ก็คือใช้เสร็จก็เอาไปแขวนไว้แล้วจะใช้พรุ่งนี้ก็มาเปิดน้ำใช้ใหม่ไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้เป็นสายยางนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ ไปชมคลิปสาธิตการใช้งานนะครับ ว่าใช้งานจริงมันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ
เดี๋ยวจะมาจะมาใส่ ไอ สาธิตนะครับ ไอหัวฝักบัวรดน้ำ นะครับ หนึ่งพัน รูนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้คือแรงดันน้ำจากมอเตอร์ ขนาดหนึ่งแรงนะครับ ที่ผมใช้อยู่มันจะได้จะได้น้ำที่เป็นละอองละเอียดมากนะครับ เอามารดต้นกล้านี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ มารดแปลงต้นกล้าตรงนี้ แบบสวยๆเลยนะครับ นี่ฮะ สามารถรดต้นกล้าได้นะครับ ไม่ล้ม น้ำมันแรงแต่มันไม่มีน้ำหนักนะครับ มันเป็นละอองฝอยๆออกมานะครับ ใช้งานดีใช้งานดีมากนะครับ นี่ยกสูงๆหน่อยมิจะได้ดูว่ามันไปไกล เนี่ยครับ เนี่ยที่ผมบอกว่าทำไมถึงต้องใช้กับกับไอ กับน้ำที่มีแรงดันเยอะๆนะครับ มันน้ำมันจะได้ออกมาเป็นละอองฝอยแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าน้ำแรงดันน้ำไม่ถึง มันจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ มันมันจะย้อยมันจะย้อยหยดออกมา ครับ มันจะไม่ละเป็นละเป็นละอองแบบนี้ มันจะไม่เป็นละอองนะครับ ไปไกลอยู่นะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแรงดันน้ำนะครับ เอามารดต้นผัก รดรดได้ตั้งแต่ต้นเล็กๆจนถึงต้นโตเลยนะครับ มันไม่ล้มนะครับ นี่เพื่อนๆสังเกตดู นี่ อันนี้คือผมต่อกับสาย สายยางสีฟ้านะครับเนี่ยสายยางสีฟ้า ขนาดหกขุนนะ สายยางยาวสี่สิบเมตรนะครับ จะลากไปไกลจนสุดแปลงนั่นเลยนะ
ถ่ายรูปแบบสวย
ออกไปแล้ว
ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปนี้จบไปแล้วก็ขอเพื่อนๆช่วยกด ไลค์กดติดตามกดแชร์ คลิปของผมนะครับ กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้มามาเวลาผมทำคลิป อะไรแบ่งปันนะครับ หรือว่ามารีวิวเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำเกษตรต่างๆนะครับ เพื่อนๆจะได้ติดตามรับชมดู ประกอบการตัดสินใจก่อนที่จะซื้อมาใช้งานนะครับ ว่ามันดีไม่ดียังไง บางตัวบางตัวที่ผมซื้อมาแล้ว ใช้งานดีผมก็จะมารีวิวว่าดี บางตัวที่ผมซื้อมาแล้วใช้งานได้ได้รู้สึกรู้สึกว่าเหมือนมันจะไม่ค่อยคุ้มค่า ผมก็จะมาจะจะมารีวิวตามตามความเป็นจริงตามการใช้งานจริงให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ